เดี๋ยวเรามาดู หลังทำเสร็จทันทีนะครับของน้องแก้มเนาะนี่น้องแก้มมารับบริการที่ Banana Clinic สาขาอมตะนครนะครับก็คือนี่เป็นเคสหลังทำเสร็จทันทีเลย
แก้มเนื้อน้อยมากจมูกสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงเนื้อขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ยืดปลายจมูกให้ได้นะคะ อันนี้เราทำพอดีและปลอดภัยนะคะ
โอเค อันนี้เป็นเคสเนื้อน้อยนะครับสำหรับบางคนที่กำลังตัดสินใจมาเสริมจมูกนะครับอยากจะบอกว่าเนื้อน้อยไม่ใช่ปัญหาของคนที่อยากจะมี จมูกสวยๆนะครับเพราะว่าคุณหมอจะมีเทคนิคในการเสริมแบบให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ จะเห็นว่าสันสวยมากถึงเนื้อน้อยก็ทำได้ไม่ใช่ปัญหาของที่ Banana Clinic นะครับ
ใช่ด้านนี้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ดูรูป น้องแก้มนะครับก่อนทำเดี๋ยวถามน้องแก้มนิดนึงครับน้องแก้มเดินทางมาจากไหนเอ่ย
สัตหีบค่ะ
สัตหีบนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่อมตะชลบุรีนะครับความสวยไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางอยู่แล้วเนาะลูกสาวหมอกล้วยนี่ยอมเดินทางมาแน่นอนเดี๋ยวดูหน้าน้องแก้มก่อนทำนิดนึงนะครับ
อมตะ
นี่คือหน้าน้องแก้มก่อนทำตัดสินใจมาเสริมจมูกกับคุณหมอกล้วยนะครับแต่ขอทำที่สาขาอมตะนคร เห็นไหมครับทรงจะขึ้นสวยนะครับแล้วก็ มีมิติมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือมันจะมีอาการบวมที่ระหว่างคิ้วเนื่องจากมีการฉีดยาชาไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงของรอยต่อนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า มันลงแน่นอนนะครับประมาณสัก15วันนะครับทรงก็จะเข้าที่แล้วก็จมูกจะคมขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คือเดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างนะครับซึ่ง ก่อนทำนะครับจะเห็นว่าน้องเนี่ย ปลายจมูกจะเหินนิดนึงแล้วก็เนื้อ น้อยเนาะแล้วดูด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยเลยแล้วก็จะไม่เห็นรอยเขียวช้ำเลยนะครับเพราะคุณหมอจะใช้ระยะเวลาในการทำจมูกไม่นานนะครับแต่ก็จะ เหลาเพื่อให้เหมาะกับโครงหน้าของแต่ละท่านด้วยนะครับ แบบนี้นี่อยู่แบบปลอดภัยในระยะยาวเลยนะครับ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลยนะครับ
จนกว่าจะเบื่อ
ส่วนใหญ่ของเราจะไม่มีปัญหาเรื่องปลายทะลุหรืออะไรนะครับเพราะว่าของเราจะคุณหมอจะผ่าน เคสมาเยอะแล้ว เนี่ยนะครับ นี่น่าจริงโอเคเดี๋ยวถามความรู้สึกน้องแก้มนิดนึงครับ เป็นไงบ้างครับหลังทำเสร็จทันทีชอบไหม
ชอบค่ะ
รู้เจ็บไหมครับระหว่างทำ
ไม่ค่ะ
ก่อนทำนี่กลัวไหมเอ่ย
ใจเต้นมาก
ใจเต้นไม่เคยศัลยกรรมอะไรมาเลยเนาะ
ไม่เคย
ก็คือ อยากจะสวยกว่าเดิมก็เลย
อืม
ตัดสินใจเลือกมาทำที่ Banana Clinic นะครับรู้จัก Banana Clinic ได้ไงเอ่ย
จากใน Facebook ค่ะ
มันไปเด้งโชว์ที่มือถือใช่ไหมครับแล้วตัดสินใจเลือกหลายคลินิกไหมครับก่อนที่จะมาตัดสินใจที่นี่
ใช่ เยอะมากค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่ามาที่ Banana Clinic ดีกว่า
ทรงสวย
ทรงสวย
รีวิวสวย
อ่าฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปที่รูปจริงไม่ค่อยแต่งเยอะเนาะก็คือเป็นธรรมชาติของคนไข้แต่ละคนก็โครงหน้าแตกต่างกันแล้วก็เนื้อแตกต่างกันนะครับ โอเคมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเสริมจมูกกับที่บานาน่ามั้งเอ่ย
ก็มาทำเลยค่ะเนื้อหน่อยก็ทำได้
น้อยๆทำได้เนาะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะครับการันตีว่าที่นี่ไม่เจ็บแล้วก็
เร็วด้วย
หมอทำเร็วไหม
สวย
เร็วมากค่ะ
เร็วพอสมควรไม่ได้เร็วเกินไปเพราะว่าหมอทำมาเยอะ
ไม่รู้เลยว่าเสร็จหรือยัง
เพราะมันชาเนาะ
อ่า
โอเค
หมอเปลี่ยนซิลิโคนให้2 รอบเนาะรอบแรกยังไม่สวยรอบนี้สวยกว่าเลือกรอบที่สวยที่สุด
อ่า
โอเคคือของเรานี่ถ้าไม่สวยนี่คุณหมอก็ไม่ยอมปล่อยลงจากเตียงอยู่แล้วเนาะต้องให้โอเคที่สุดเลยโอเคไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ อมตะนครชลบุรีจ้าสวัสดีครับ